โอเค อันนี้ลูกพลับ ส่งมาเมื่อได้รับวันที่ 8 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 11 ตามกล่อง เขาบอกว่าให้เปิดวันที่ 11 เปิดได้นะครับ นี่สภาพยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะนะครับ แกะวันนี้แหละวันที่ 11 แกะแล้วนะครับ ลองดูซิ ว่าจะเป็นยังไง เปิดตามกล่องเลยนะครับ เปิดมาก็จะเจอแบบนี้ นี่นะครับ จากสภาพที่เห็นนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ มี
เออมันเป็นน้ำอ่ะ
เน่าด้วยเป็นน้ำเละ แตกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เละนะครับ น้ำเป็นโจ๊กเลยนะครับ นี่นะครับ แตก แตกเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับโอ้โหน้ำเต็มเลยนะครับ
โหน้ำเต็มเลย
เดี๋ยวขอแกะดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับ จากที่เห็นนะครับ มีบางลูกที่ยัง เขียวอยู่นะครับ ก็เหมือน มีถุงมันขาด
เออนี่วางนี่วาง น้ำน้ำน้ำ
เอา นี่มัน
เละ
ถุงมันขาดด้วยนะครับ มีถุงขาดตรงตูดหรือว่ามันขาดอยู่แล้วหรือยังไงไม่ทราบนะครับนี่ สองชั้น แพ็คถุงมาสองชั้นนะครับ โอเค อันนี้ลอง แกะดูนะครับ ไม่รู้ว่าสภาพมัน ได้หรือเปล่า สองชั้นนะครับ อันนี้ก็แตกนะครับ มีลูกนี้อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่
เอา
เออเอาหม้อมาใส่ไปละ
อันนี้มาใส่แล้วกันนี่
เออ เดี๋ยวเรา
อันนี้ลูกนี้ดีนะครับเนี่ยลูกนี้ดีนะครับ
เดี๋ยวเอานี่วางตูดมัน
อ่ะ
เดี๋ยวมันรั่ว
อันนี้ดีนะครับ โอเค ใส่ไว้ก่อน ลูกนี้ก็ เน่านะครับไม่ดีนะครับ ลูกนี้ก็แตกนะครับไม่ดีนะครับ ลูกนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้แตกนะครับไม่ดีนะครับ นี่ก็แตกเน่านะครับ อันนี้ก็ สภาพก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ดีอยู่ อันนี้ดีอยู่ อันนี้ก็ดีอยู่ เนาะ อันนี้ยังเขียวอยู่นะครับเนี่ยเขียว แต่ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ อันนี้แตกนะครับนี่แตก ไม่ดีนะครับ นี้ก็ ไม่เป็นไร อันนี้ยังเขียวอยู่นะครับไม่สุกนะครับ แต่ก็แตกนะครับมันแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ อันนี้ยังเขียวอยู่นะครับ เขียวเขียว โอ้อันนี้ เน่าเลยนะครับ เละเลย อันนี้ก็เละเลยนะครับ อันนี้ก็เละเลยนะฮะ
โห เละเยอะ
อันนี้ก็เละนะฮะ เน่านะฮะ ตรงนี้ กลิ่นหึงเลยนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เน่านะครับ แตกด้วย อันนี้ก็เน่านะครับ อันนี้ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ไม่ไว้
ไหน
นี่ไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรเนี่ย อันนี้แต่ว่ามีนิ่มๆหน่อยนึงนะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงหรือเปล่านะไอ้ลูกเนี่ย นิ่มๆนะนิ่มๆอันนี้
แยกแยก
ไม่รู้
แยกไว้ตรงนี้ก่อนนี่
อันนี้ไม่เป็นไร โอ้อันนี้เละเลย อันนี้ก็เละเน่าเป็นช้ำ นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ก็เขียวนะครับ ยังไม่สุก โอเคหมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อน
โหเสียกี่ลูก
สรุปแล้วเสียอยู่หนึ่งลูกนะครับ2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ลูกนะครับ เนี่ยเสียอยู่16ลูกอันนี้16ลูกที่เสียนะครับ แต่อันนี้ที่ ใช้ได้อยู่แต่ว่าอันนี้ลูกนี้ก็นิ่มๆนิดนึงแต่ต้องปอกดูนะครับ2ลูกนี้ หัวมันนิ่มเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่านะครับมันนิ่มเหมือนเสียเลย เนาะ นี่สองละอ่ะ
มันแยกไว้ตรงนี้ดิข้างๆ
อันนี้เหมือนลูกนี้เหมือนเสียนะครับหนึ่งนะครับ
เออ ต้องปอกดู
ลองปอกดูก่อนอ่ะอันนี้ก็เสียตรงนี้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้ดีหรือเปล่า เนาะ แต่อันนี้ก็น่าจะได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ่ะ พอกันเลยนะครับ30 33 32 34 ลูกครับ ที่พอใช้ได้อยู่ประมาณ 16 ลูกนะครับ นะครับ 16 ลูกเนาะ